มีคำถามเข้ามาในกลุ่มนะครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆ คิดว่าน่าจะเอามาตอบกันนะครับ เรื่องมีอยู่ว่านะครับ ออกรถมอเตอร์ไซค์ให้ลูก ลูกอายุ 16 ปีนะครับ แรก ๆก็ดี ไปโรงเรียนไปไหนมาไหนก็บอกแล้วก็ตรงต่อเวลาตลอด หลังๆมาเริ่มไม่ตรงต่อเวลาไปไหนมาไหนก็เริ่มไม่บอกนะครับ ก็เลยลงโทษโดยการลดวันในการเอารถไปโรงเรียนเหลือ 2 วันต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าไม่มีมอไซค์คันนี้เขาก็ไม่ยอมไปเรียนนะครับ ใช้เป็นเงื่อนไขเหมือนกันว่าไม่ยอมไปถ้าไม่ให้เอามอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะครับ กรณีแบบนี้ผมต้องบอกคุณแม่ประมาณ 2 ข้อก่อนนะครับ ข้อแรกก็คือเราเองอาจจะพลาดมากๆในการที่ให้มอเตอร์ไซค์ของเขาไปในตอนช่วงแรกนะครับ หากจะให้อะไรลูกนะครับ เราต้องให้ด้วยความรักความอบอุ่น แล้วก็ความเข้าใจ แล้วจะดีมากๆนะครับ ถ้าเราให้บนพื้นฐานที่เรามีระดับความสัมพันธ์ที่ดีกับลูก ให้แบบไม่มีเงื่อนไขนะครับ แต่ถ้าให้เพื่อเขาเรียกว่าอะไรอะให้เพื่อมีเงื่อนไข เช่นให้เพราะว่าเอาไว้ใช้ไปโรงเรียนนะ ให้เพราะเขาทำตัวน่ารัก ให้เพราะว่าเป็นแรงบันดาลใจนะครับ เพื่อให้เขาจะได้ตั้งใจเรียนหรือไปโรงเรียนได้มากขึ้นนะครับ แบบนี้เราเรียกกันว่าให้เพราะติดสินบน แล้วพอเราติดสินบนแล้วเรามีเงื่อนไขเนี่ยเราลูกเราทำไม่ได้อย่างที่เราหวัง เราก็ลงโทษโดยการยึดมาเนี่ย มันก็จะยิ่งก่อให้เกิดการใช้เงื่อนไขกลับมาที่เรา คุณสังเกตไหมลูกใช้เงื่อนไขคือ ถ้าไม่มีมอไซค์เขาก็ไม่ไปเรียน นั่นแปลว่าก่อนหน้านี้ที่คุณให้มอไซค์เขาคุณมีเงื่อนไขบางอย่าง คุณไม่ได้ให้เพราะความรักหรือเพราะความจำเป็น การให้บางอย่างกับวัยรุ่นนะครับ จะดีมากๆเลยถ้าประกอบไปด้วยปัจจัยประมาณ 2-3 ตัวต่อไปนี้นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะ ให้เพราะความรักความอบอุ่นในบ้าน ให้เพราะความจำเป็น เช่นสมมุติว่าโรงเรียนกับบ้านคุณอยู่ไกลมาก ไกลแบบโอ้โหเป็นร้อยโลเลย แล้วคราวนี้คุณก็ไม่สามารถที่จะไปส่งไปรับเขาได้ทุกวันเหมือนแต่ก่อนแล้ว อันนี้มันก็จำเป็นมากๆ แต่ว่าเนี่ยคุณสังเกตดูไหม คุณไม่ให้มอไซค์เขา เขาก็ยังสามารถไปโรงเรียนได้ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาถูกปะเขาก็ยังมีรถรับส่ง มีรถเมล์มีอะไรเนี่ยที่สามารถดูแลตัวเองก่อนหน้าที่จะถึงวัยเนี้ยได้ก่อนจะถึงม.4 ได้ แปลว่าคุณให้ตอนนั้นคุณให้เพราะคุณมีเงื่อนไขบางอย่าง มันเลยทำให้เขามีเงื่อนไขกับเราด้วย นี่คือเรื่องแรกที่เราต้องรู้นะครับ คือหลายครั้งเราชอบมาแก้ที่ปลายเหตุนะครับ มาแก้ที่ทำยังไงดี หลังจากนี้นะแต่เราต้องรู้ก่อนว่าต้นเหตุมันคืออะไร เรื่องที่สองที่อาจจะต้องรู้ก็คือว่า ทรัพย์สินใดก็ตามที่เราให้กับลูกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขายังไม่ได้โตพอที่จะดูแลมันได้นะ ทรัพย์สินนั้นเรายังมีสิทธิ์ มันยังเป็นของเราอยู่นะครับ คุณสามารถที่จะเอาคืนได้ ในคืนในที่นี้หมายถึงว่าเอาคืนมาทั้งหมด ไม่ได้วางเงื่อนไขว่าให้เอาไปแค่2วันเท่านั้นนะตอนนี้คุณวางเงื่อนไขอยู่ เอาไปให้ใช้แค่2วัน คุณต้องการทำโทษอ่ะพูดง่ายๆ คุณแทบจะไม่มีสิทธิ์ทำโทษเลยนะ ถ้าคุณให้เขาแบบมีเงื่อนไขอ่ะ แต่คุณสามารถทำโทษได้ ถ้าการให้นั้นมันเป็นการให้ บนปัจจัยที่ผมพูดไปตะกี้นี้นะครับ ซึ่งผมขออนุญาตเดาว่าแม่ไม่ได้ให้ตามปัจจัยที่ว่าหรอก แม่ให้เพราะมีเงื่อนไขในใจ แม่ให้เพราะอยากให้ แม่ให้เพราะเงื่อนไขในใจ คิดว่าให้แล้วเขาจะ ทำอะไรบางอย่างได้ดี นั่นคือเงื่อนไข นั่นคือการติดสินบน สิ่งที่คุณอาจจะต้องทำต่อหลังจากนี้นะครับ ในกรณีนี้ก็คือ คุณต้องกลับมาแก้ไขเรื่องของการให้มอเตอร์ไซค์เขา เนาะแน่นอนตอนนี้เขาจะดื้อแพ่งกับคุณแน่นอนไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ยอมไปโรงเรียน ซึ่งแม่ก็ทำได้เพียงแค่การปล่อยนะครับ ก็ทำถูกแล้วนะครับ ก็ทำถูกแล้วที่ไม่ไปนั่ง force ไม่ไปนั่งกดดัน เพราะยิ่งไปกดดันกัน ยิ่งไปบังคับให้เขาต้องไป เราไม่มีวันบังคับลูก ที่โตขนาดนี้ได้แน่นอนอยู่แล้ว เราต่อให้บังคับเขาเขาไปโรงเรียนเขาก็ไม่เข้าเรียน หรือเขาเข้าเรียนเขาก็ไม่สนใจเรียนอยู่ดี เขาก็จะ ทำตัว มีปัญหา เขาก็จะวางเงื่อนไขอื่นๆ เขาก็จะไม่ตั้งใจเรียน เขาก็พยายามทำตัวให้คุณเดือดร้อนอยู่ดี อันนี้ดีมากที่คุณไม่ไป force ไม่ไปกดดันเขานะครับ แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำอย่างเร่งด่วน คุณแม่ฟังดีๆนะ เจ้าของคำถามนี้ คุณจะต้องรีบกลับมาสร้างความอบอุ่น สร้างความสัมพันธ์ให้มากขึ้น ไม่รู้ว่าแม่อยู่กับลูกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าแม่อยู่กับลูกแล้วมีระดับความสัมพันธ์ในบ้านเป็นอย่างไรบ้าง ครอบครัวคุณอบอุ่นมากเพียงพอไหมคำว่า อบอุ่นไหม คำถามเนี้ยเวลาที่ผมถามอะ ผมไม่สนใจอดีตนะ อดีตบ้านคุณจะอบอุ่นแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าปัจจุบันมันไม่ได้อบอุ่นเท่าเมื่อวานอะ มันไม่ได้อบอุ่นเท่าอดีตอะ มันเรียกว่าไม่อบอุ่นเหมือนเดิม เนาะและคำว่าอบอุ่นไม่ได้วัดจากเรื่องปกติทั่วไป เช่น ก็ไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่ได้ทำเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีขึ้นเสียงกันไม่พ่อแม่ก็โอเคปกติกัน แบบนี้เราเรียกว่าไม่อบอุ่น คำว่าอบอุ่นเนี่ยมันเป็นส่วนน้อยมากๆเลยนะ หมายความว่าคุณมีระดับความสัมพันธ์ที่ดีเก็บไว้ในธนาคาร ขั้นต่ำก็ล้าน10ล้าน20ล้าน คะแนน เนี่ยคือเราเหมือนเราเรียกคนรวยถูกปะ เรารู้ได้ไงว่าคนนี้คนรวย แน่นอนอ่ะเราไม่เรียกคนที่มี100,000หรือ10,000ในธนาคาร แล้วไม่มีทรัพย์สินอะไรนอกจากนี้เลยว่ารวยถูกปะ แต่เราจะอาจจะเรียกคนที่มีเงินระดับล้าน10ล้าน100ล้าน เราเรียกคนเหล่านี้ว่ารวยถูกไหม เช่นกัน อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่าง ไม่ได้ต้องการพูดถึงเรื่องของความจนความรวยฐานะอะไร ผมต้องการยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่า เวลาที่เรา จะมองว่าบ้านเราอบอุ่นหรือเปล่า เราต้องมีระดับประมาณนั้นนะเราต้องมีคะแนนความสัมพันธ์เก็บ ระดับล้านคะแนนระดับ10ล้านคะแนนคุณมีถึงเท่านั้นไหม ถ้าคุณมีแปลว่าอบอุ่น แต่ถ้าคุณไม่มีซึ่งผมเดาว่าไม่มี เพราะบ้านที่อบอุ่นจะไม่เกิดปัญหาแบบนี้ บ้านที่อบอุ่นลูกจะไม่เล่นบทเหยื่อ เราจะไม่เล่นบทเหยื่อกับลูก ลูกจะไม่เล่นบทเหยื่อกับเรา เราจะไม่ติดสินบนกันแบบนี้อยู่แล้ว นะครับ ดังนั้นวิธีเดียวที่คุณจะทำได้ในการแก้ไขปัญหานี้ก็คือ สร้างระดับความสัมพันธ์ใหม่ขึ้นมา เลี้ยงใหม่ อีกรอบหนึ่ง แล้วหลังจากนี้เวลาให้อะไรเขา ก็อย่าให้เพราะเงื่อนไขบางอย่าง อย่าให้เพราะความกลัวบางอย่าง อย่าให้เพราะความคาดหวังบางอย่าง อย่าให้เพราะคิดว่าให้แล้วสิ่งนี้จะดีสิ่งดีๆ บางอย่างจะเกิดขึ้น แบบนั้นคุณ ให้บนความกลัว คุณให้เพราะคุณอยากติดสินบน นะครับ อย่าลืมให้เพราะส่งเสริมศักยภาพ ให้เพราะโอกาสต่อยอดบางอย่าง และให้เพราะความจำเป็นจะเป็นการให้ที่ดี เป็นกำลังใจให้คุณแม่ท่านนี้แล้วก็ท่านอื่นๆนะครับ